พวกเราเคยได้ยินกันไหมว่าบางมัยยัตเนี่ยเขามีน้ำตาไหลออกมาได้ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่มัยยัตน้ำตาไหล เรื่องเนี้ยอุสตาดท่านหนึ่งอุสตาดก็คือครูสอนศาสนานะที่อินโดเขาเล่าให้ฟังนะครับในช่อง YouTube ช่องหนึ่ง เขาเล่าว่ามีครอบครัวหนึ่งอ่ะ แม่ของเขาอ่ะ เป็นครูสอนศาสนา ทีนี้แม่ของเขาก็ส่งลูกเขาไปเรียนศาสนา ปกติแหละครูสอนศาสนาก็เป็นคนดีอ่ะเขาก็อยากให้ลูกของเขาเป็นไง ไปเรียนศาสนาให้เป็นคนดีมีอีหม่านมีตักวาเขาก็ส่งลูกไปเรียนปะเนาะนะเรียนจนกระทั่งถึงมหาลัยนั่นแหละ พอปิดเทอมจากการเรียนก็จะกลับมาที่บ้านใช่ไหมกลับมานอนที่บ้าน ปรากฏว่าพอลูกชายอยู่บ้านนะนะ อยู่โรงเรียนนะไม่รู้เป็นไงนะแต่พอลูกชายอยู่บ้านนะนะ ซูโบไม่ตื่นนี่ส่งเรียนศาสนาแล้วนะแต่ซูโบไม่ตื่น ทำไมไม่ตื่นล่ะ นู่น กลางค่ำกลางคืนเป็นไงออกกะดึก ไม่รู้กลางคืนไปไหนออกจากบ้านประจำเลยแม่บอกเดี๋ยวออกไปแล้วเดี๋ยวออกไปอีกแล้วไปเที่ยวกับเพื่อนมั้งไปกินน้ำชามั้งหรือไปล่าท้าผี คือออกไปอยู่นั่นแหละกลางค่ำกลางคืนน่ะไปทำอะไรก็ไม่รู้กลับบ้านมาดึกดึกดื่นดื่นแล้วเป็นไงซูโบก็ไม่ตื่น แม่น่ะเรียกละหมาดปลุกละหมาด ไม่ยอมตื่น ก็เป็นอย่างเงี้ยประจำแม่น่ะก็ดุก็บนนึกออกไหมครูสอนศาสนาเนี่ยแล้วลูกตัวเองน่ะส่งไปเรียนปนอกส่งไปเรียนศาสนาแท้ๆแต่ปรากฏพอปิดเทอมเป็นไง ไม่ละหมาด กุรอานก็ไม่อ่าน ตกกลางคืนออกแล้ว มันมีครั้งหนึ่ง แม่แกเนี่ยเป็นไงก็เรียกแกละหมาดอีกแล้ว เรียกลูกละหมาดอยากให้ลูกละหมาด แล้วรู้ไหม ลูกเนี่ย ความที่โมโหแม่รำคาญแม่เอาแต่เรียกอยู่นั่นแหละเอาแต่บ่นอยู่นั่นแหละเรื่องละหมาดเนี่ยลูกเขาพูดกับแม่ว่าไง เขาบอกว่า แม่ เอาแต่บ่นอยู่นั่นแหละเอาแต่พูดอยู่นั่นแหละน่ารำคาญ เขาตะคอกใส่แม่เขาแบบนี้ รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น แม่เขาเนี่ยเป็นไง เจ็บจี๊ดที่หัวใจมือเนี่ยกำเลย มันเจ็บจี๊ด แล้วก็ลงไปนั่งกับพื้น แล้วแม่เขาก็เสียชีวิต ในสภาพที่เขาหัวใจวาย หัวใจวายเฉียบพลัน เพราะนั่น ไปอาบน้ำมายัด คนอาบน้ำมายัดบอกว่าอะไร บอกว่าแม่เขาอะนะ น้ำตานี่ไหล ตอนอาบน้ำมายัดอยู่เนี่ยน้ำตาเนี่ยยังคงไหล แม้ว่าคนอาบน้ำจะล้างจะเช็ดยังไงเนี่ยเดี๋ยวมันออกเดี๋ยวมันออก นี่คือสภาพของแม่เขา น้ำตายังคงไหลอยู่ ความรู้สึกของนางยังมีอยู่นบีถึงบอกว่ามายัดนะรู้สึกเนี่ย เวลาอาบน้ำมายัดนะให้เกียรติหน่อยแล้วก็อาบน้ำให้ทนุถนอม มายัดมีความรู้สึก เจ็บเหมือนตอนมีชีวิตอยู่นั่นแหละ ทีนี้แม่เขาก็เป็นไงก็ยังน้ำตาไหลไปเรื่อยๆจนกระทั่งห่อผ้ากะฟันแล้วเนี่ยเหลือแต่ใบหน้าเนี่ยยังไม่ได้ห่อเนี่ยน้ำตาก็ยังคงไหลออก ปรากฏว่าทำยังไงก็ เช็ดยังไงก็ยังออกมาเช็ดยังไงก็ยังไหลออกมา เขาว่าตั้งใจจะไปละหมาดกันช่วงหลังละหมาดดูรีนะกลางวันกลางวันปรากฏว่าน้ำตาแม่นะยังคงไหลไม่หยุด เขาก็เลยดีเลย์ออกไปก่อนเลื่อนออกไปก่อน ไม่รู้จะทำยังไงเพราะนั่น ก็มีคนบอกว่าไปตามลูกเขามาดีกว่า เขาน่าจะมีเรื่องที่เขาเสียใจอยู่ เขาก็เลยไปตาม ครอบครัวมาไปตามลูกๆมา ปรากฏว่าก็รู้ว่าที่แม่เขาหัวใจวายเสียชีวิตเนี่ยเพราะว่าลูกของเขาเนี่ย พูดจาไม่ดีกับเขาตะคอกใส่เขาทำให้คนเป็นแม่เนี่ยเป็นไง ตกใจแล้วก็หัวใจวายไม่คิดว่าลูกตัวเองเนี่ยที่ส่งเรียนศาสนาเนี่ยกลับพูดจาที่ทำร้ายจิตใจแม่เขาขนาดนี้จนกระทั่งเสียชีวิต สุดท้ายเนี่ยลูกชายเขาเนี่ยตัวเองอ่ะก็เสียใจนะเพราะรู้ว่าตัวเองเป็นสาเหตุตัวเองก็ร้องไห้ไม่หยุดเหมือนกัน ลูกก็ร้องไห้ไม่หยุดแม่เขาก็ร้องไห้ไม่หยุดแม้ตายแล้วนะ แม่เขาก็ยังร้องไห้ไม่หยุดน้ำตายังไหลอยู่ไม่หยุด สุดท้ายเนี่ยเขาให้ลูกเนี่ยไปกอดแล้วไปขออภัยโทษต่อแม่ของเขา ลูกเขาก็เลยไปกอดแม่ของเขาเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็ขอโทษแม่ของเขา แล้วเขาบอกว่าเขาตัดสินใจที่จะจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง จะกลับเนื้อกลับตัว นั่นแหละเลยทำให้แม่ของเขาเนี่ยน้ำตาหยุดไหลได้ สุดท้ายเขาจึงได้ไปละหมาดญะนาซาเนี่ยหลังละหมาดอัสลีก็เลยดีเลย์กันไปอีกพอสมควรกว่าจะได้ละหมาดกันนะนะ เพราะว่า สาเหตุคือมายัดร้องไห้ยังไม่หยุดเลย ดังนั้นวันนี้ คนเป็นลูกเนี่ย จำนวนมากเลยนะ ที่พูดจาไม่ดีกับพ่อแม่ ที่เวลาพ่อแม่ดุ พ่อแม่บนพ่อแม่ตักเตือนแล้วเรากลับพูดจาไม่ดีต่อท่านใครที่ยังพูดจาไม่ดีกับพ่อแม่นะ ฟังเรื่องนี้แล้วได้ข้อคิดไหม เราอยากให้คำพูดสุดท้ายที่พ่อแม่เราได้ยินน่ะ คือคำพูดแบบไหนจากเราอ่ะ อยากให้พ่อแม่จดจำเราในวันที่เขาเสียชีวิตอ่ะแบบไหน จดจำว่าเขาได้ลูกที่ดีลูกที่ทำให้เขาภูมิใจทำให้เขาพอใจ หรือเขาได้ลูกที่ทำให้เขาหนักใจแล้วก็ร้องไห้เสียใจฝากพวกเราทุกคนนะใครที่ยังมีพ่อแม่อยู่ทำดีต่อท่านมากๆท่านคือประตูสู่สวงสวรรค์ของเรา ถ้าท่านพอใจเราเนี่ยเป็นไงอัลลอฮ์ก็จะพอใจเราถ้าท่านไม่พอใจเราเนี่ย อัลลอฮ์ก็จะไม่พอใจเราเช่นกันฝากวัยรุ่นทุกคนนะ ใครยังมีพ่อแม่อยู่อ่ะ อดทนหน่อยซอบัตยิ้มท่านบนก็ยิ้ม ยิ้มอย่างเดียวรับฟังอย่างเดียว เขาว่าอะไรก็ทำตามเถอะเขาใช้อะไรก็ทำไปเถอะ นะครับ วันที่ท่านไม่อยู่วันนั้นน่ะเราจะเสียใจ หวังว่าพวกเราจะได้รับข้อคิดข้อเตือนใจดีๆนะสำหรับวันนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์